ไทยแลนด์นะครับมารีวิวในส่วนของ CX-8 และ CX-5 นะครับในปี 2018 ขึ้นไปนะมาใส่ระบบจอ Android ตรงรุ่นแบบ 2 ระบบนะฮะลูกค้าไปเปลี่ยนจอ Android จากที่อื่นมานะครับเป็นแบบระบบเดียวนะฮะลูกค้าไม่พอใจลูกค้าต้องการระบบเดิมแบบนี้นะครับ ของเราเล่นได้ทั้ง 2 ระบบนะฮะนี่ระบบเดิมใช้ได้ครบ 100% นะฮะไอดงไอไดทุกอย่าง ใช้ได้หมดเลยนะครับผมเนี่ยนะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดเราจะเข้าในส่วนของหน้าจอ Android เดิมนะครับกดค้างที่คำว่ารูปตัวโน้ตตัวนี้นะฮะแล้วปล่อยนะฮะระบบเข้าตัดเข้า Android นะฮะระบบเดิมได้ครบ 100% ฮะเพิ่มมาในส่วนของ Google Map นะฮะลื่นไหลมากแรม8 ROM 128ฮะลื่นไหลมากนะฮะ YouTube นะฮะปึ๊บมาเลยนะครับผม นี่นะเสียงตัดเข้าระบบ AUX นะครับ สามารถใช้ AUX ได้เลยนะฮะตัวนี้ นี่นะฮะเปิดดูได้เลยนะครับ แล้วเราก็สามารถใช้ในการหมุนตรงนี้นะฮะ ตรงนี้ก็หมุนได้ ของอะไรนี้ใช้ได้ ครบเลยนะฮะ นี่นะฮะ แล้วก็เราสามารถลง YouTube Netflix TV ออนไลน์ได้นะครับแบบนี้เลย นะครับแล้วก็เราสามารถใช้ในส่วนของตัว Google Map ก็ได้ แล้วก็มีในส่วนไหนอีกนะฮะต้องรีวิว
360
โหลด360นะฮะแบบนี้เลยนะฮะตรงสวยงามมากนะครับเป็นรถรูป CX-5 เลยนะครับตัวนี้ แล้วเกิดเราใส่เกียร์ถอยนะครับอย่าเบรกนะฮะนี่ปึ๊บนะฮะหมุนตามพวงมาลัยได้ด้วยนะครับแบบนี้เลย นะครับแล้วเกิดเราตบไฟเลี้ยวนะครับ ภาพก็จะตัดตามเป็นแบบนี้เลยนะครับสวยงามจริงๆนะครับจบนะครับตัวนี้ ถ้าใครใช้ในส่วนของตัว CX-8 หรือ CX-5 นะครับสามารถใส่จอตรงรุ่นนี้ได้เลยครับผม วันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ